ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็นจีวี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์สดๆชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาร่วมกับตำรวจทางหลวงตำรวจสภ.รัตภูมิและตำรวจท่องเที่ยวแท็กทีมวางแผนติดตามสกัดจับรถทัวร์โดยสารสายกรุงเทพพัทลุงสตูลคันนี้ซึ่งแอบซุกคนต่างด้าวแรงงานเถื่อนมาในรถ 13 คนไปดูภาพสดๆเต็มๆม้วนเดียวจบทั้งคนทั้งรถจับหมดไม่เหลือ
เห็นแล้วดิพี่เห็นแล้วเนี่ยมาแล้วนะ
เนี่ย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 รถ เนี่ย
ยึกยักนะ
อืม
ยึกยักยึกยัก
ลังเลลังเลจะจอดไม่จอดจอดไม่จอด ไม่ใช่รถนู้นตกใจเหมือนกัน
ไม่ลงเลยลงเลยไม่เป็นไรลงมา
ใกล้ๆ
ที่ตมนะครับขออนุญาตตรวจบัตรนะครับ ขออนุญาตตรวจบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชน เล็กเล็ก โอเคครับ ตรงนี้สองคนนะ โอเคขอบคุณครับ เอา นี่มีไหม ข้างหน้า พาสปอร์ต บัตรประชาชน ของคน เฮ้ยรถ
ไม่รถเลื่อน
ตรงนี้มี3 4มีอยู่4
ไอ้ที่ ไม่มีคนเลยมีผู้โดยสารป่ะ มีครับ มีคนไทยไหม
มีอยู่4 4 คน
พี่โก้ข้างบนปกติไหมพี่
4 คนตรงนี้ข้างบน
ข้างล่างมีสัก9 คน
เอาไปโรงพักเลยดีกว่าอย่างนั้นน่ะ
ข้างบนมีกี่คน
ข้างบนมี4รวมแล้ว
ฮะ
มี4
มี4ใช่ไหม
มี4ที่เหลือเป็นคนไทยหมด
มาดูนี่แหละ มาถ่ายนี่แหละ เอาขอบัตรประชาชนหน่อย เดี๋ยวไอ้
อีกสองคนนะ
ลงมาลงมา พม่า
โน่นพม่า
ลงมานี่มานี่ ลุกไปวิน มาป่าไปนู่นแล้วป่าไปนู่นแล้ว
มีเลยไหมฟังนี่ มีเหรอ
ข้ามันข้ามัน เห็นไหม
โอเค
เหตุการณ์นี้นะครับทางชุดสืบสวนตม.สงขลาเขาสืบทราบมาว่ารถทัวร์โดยสารคันนี้แหละครับแอบขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาส่งที่สงขลาปลายทางเข้ามาเลครับก็เลยวางแผนติดตามและล็อกให้หยุดตรวจหน้าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงรัตภูมิพื้นที่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับรถทัวร์คันนี้มีนายธนวัฒน์และนายวิโรจน์เป็นคนขับและนายกฤษดาเป็นเด็กรถและก็ยึดมือถือ3เครื่องเอาไว้ก่อนครับไม่ให้โทรส่งซิกให้ทีมงาน และคนในรถพบแรงงานต่างด้าว13 คนครับโดยมีชาวเมียนมา
มีเลยไหมฟังนี่
9คนบังคลาเทศ
มีเหรอ
1 คนซ่อนตัวอยู่หลังเบาะคนขับ ที่มีผ้าม่านอำพรางสายตาเอาไว้นะครับแล้วก็ชาวเมียนมาอีก3คนนั่งปะปนมากับผู้โดยสารบนรถทุกคนหลบหนีเข้าเมืองไม่มีหนังสือเดินทางสอบถามคนขับรถและก็เด็กรถบอกว่ารับมาจากริมถนนบริเวณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อมาส่งที่จังหวัดสงขลาได้ค่าหัว 3,000 บาทต่อคนครับส่วนคนต่างด้าวกลุ่มนี้แอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติด้านจังหวัดตาก 10 คนด้านจังหวัดกาญจนบุรี 3 คนครับปลายทางข้ามแดนไปทำงานในมาเลเซียจ่ายค่านำพาให้นายหน้าคนละ5 ล้านจาร์หรือประมาณ 80,000 บาทหมดเลยครับหมดเลยหมดตัวเลยถ้าวัดดวงกันมาแบบนี้น่าจะทุ่มกันหมดตัวหมดทั้งบ้านด้วยหวังใจว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่าเพื่อคนข้างหลังที่รออยู่สุดท้ายเงินก็ได้นายหน้าหมดเลยครับไปไม่ถึงมาเลไม่รู้ละครับมายังไงแต่ว่าผ่านสงขลายากครับชุดสืบสวนตม.สงขลา
รถหกล้อที่มันเป็น ตู้ข้างหลัง
ของเขาแข็งจริงๆยากครับที่จะถูกพม่าหรือว่าชาติไหนตีแตก
ผ่านขุมทองรีสอร์ท 2 เห็นหรือยังเห็นเป้าแล้วเตรียมโบกได้เลย